ผู้พิการตุ๊กติดคำให้
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับมาดู
อะไร
เจ๊จุย
เปลี่ยนสายพานครับ เนี่ย เถื่อนเช็คเช็ค
นี่อยู่ อันนี้
เช็คเฮ้ยเช็คติด
อันนี้มือแต่
อู้ทำชพูไป โอ้โซ่ทมตีน <laughs> โซ่มันได้แน่นอนนี่ใครแต่ลูกปืนนะหนังตัวมุนนี่เนี่ย
เฉพาะ YouTube
<laughs>
เด็กเจ๊ถ่ายคลิปทรงโมจริงนะ
เออ
จริงแล้วต้นนครนายกวะ
โอ้
รับประกันไม่ผิดหวัง
จะ <laughs>
ลงรถเลยทุ่งสุดท้ายเนาะ
ถุงสุดท้ายเฮ้ย
บาท แกงคนไหนฮะสามสิบเจ็ดคันเนาะ ตรอลิงเจน
อืม
ร้อย
เอ็มซัมติงเอ็มซัมติงกี่คันนี้ตุบอ่ะ
เราจะอื้อเนาะ
อัด
เอ็มซัมติงคันนี้ตุบ
คันนี้กี่อ่ะมันนี่เราซีสเกตกิมออยเก้าเซิร์ฟเฮ้ยที่เกิดมันปล่อยใจ
แต่เลยฟิล์ม
ត្រូវត្រូវទៅណូ
อี
อะไร
ฮะ
อนุอะไรน้องกรม
เลยกรอมเจน
เออจอย เออจอย
ฟิล์ม
เห็นบ่หุ่นน่ะ
เออมีอะไรตรงเฮ้ย
เหมือนบ่มันนะ
หุ่นน่ะมุนให้เนี่ย
หอมตราลูกเตะนะหนู
เอา
เอ๊ะตรงเฮ้ยอนุวินไทยกรอย
อ๋อหนูสกัดกันเนาะ
อ่ะไปอีก
พี่พี่อยู่ใจจุดจี
เอา
เออ
ติด
ติด
เออ
อ๋อ
นี่ไง
วีคำเนี่ยเยอะเลย
ถูกแล้วบาท
นี่ไปซีเนี่ยเยอะเลย
เอ๊ะจอย
นี่เสียกรอบที่นะ
เอ๊ะตรงเฮ้ยจริง
ไอ้เสียนี่จ้า
นะ
นี่จ้านี่
เอ๊ะวิวจุลได้เราวิวตัวพอด
เหม็นบ่เดี๋ยว
บาทเมน
เหม็นบ่ฟิล์ม
ตัวตะเมียนมูเจ้เนาะ ตอนได้ได้เจ้แต่ดีแต่มูคะแนน
เฮ้ยเจ็บอ่ะ
แต่เราพูดไปนะ มูกับบ้านไทยบ้านโอ้ยเต้
ยิง
ฮะ
เน้นลงลงด้วยจ้ะบอลเตรนี่จริงมือวะ
เออได้ตุ้ยเตอร์
เดี๋ยวสะดอกยางรถกีเด้จริงมือวะ
เวียมันไม่ยังพงพงปานอยู่ปานหุ่นเนาะ นี่มีอะไรเตร
อันนี้สูตรปานวย
อันนี้อันนี้อันนี้ต่อเตร เออไม่เหมือนกันอันนี้พอ พอพอพอพัฒนา
เปิ้ลเนาะ
โอ้อันนี้ทำไมเตอ
นุ่น นุ่น นุ่น
ใน
เวียเมเต้เวียสกัดเลยนี่เนี่ย
บานไหม นุ่น
เด้วิจอย
แล้วถ้าอาซินได้ลองด่านุ่นนกลือนงเกล่าวอ่ะ
แฮ่
<laughs> ไม่ไม่เนี่ย
ฮะ
องศาไม่กินเตอร์กินเมนี่เวียสกัดเลย
เด้วิจารจริง
แม่นบ่
บาทเวก็สเปนกลับ
ลอง
ยางรถนะครับวิลเกลียวมวยมุกแมน
นน
อันนี้วิลไทยกรอย
นน
โค <laughs> พิมพ์ทากรแน่นอน
เอออนุนะ
ไหนนี่
นะ
เอออนุถ้าท่านนงกล่าวอ่ะ
แฮ่
อืม
เออหนุ่มนาไปเตะเรา
โอ้พี่ตานี่ไปเปิดโจมุกในครั้งเลย
เตะเราไทยกรอยให้
นาลิง โอ้ย
เรามือสเปียนนี่นะมือสเปียนนี้นี่เปียนนี้เส้นลือรวดโมไปมือเนี่ย
นี่นี่ นี่นี่
แฮ่เลย
อืม
นี่สกัดอันนี้เลย นี่ไม่สกัดเลยเด้อนี่
ที่ยาดิสกัดอยู่
ดังเลิกนี่แต่ริสกันค่ะเอ้ยจวนติด
เออนี่ตังบ้าน
ไอ้จวนติดว่ะปติงจะเป็นอะไรที่นี่ไม่ไหนเอ้ยเนเตร
เดี๋ยวก็แจ้งจริงเดี๋ยวมันนี่เต้เดี๋ยวสกัดเดี๋ยวมันนี่เต้เดี๋ยววิลตาคนทางวิลส่วนเนี่ยเด้อ
เอ้ยเป็นเนเตรพี่
เอาพลุมือจ้ะ เนาะเริ่มประมาณดอก
เธอเลยมั้งอ่ะ
เออพอเฮ้ยกินตะยวนนะ
ออกข่าวโมงเขาเที่ยงคืน
กินตะยวนนะโอ้ยโอ้ย
ใจใจประโมงเลยใจประโมงเลยจึงลุกจงสองโมงเช้า
กรึง
เมื่อลูกตา
ผมนั่งที่นั่งรออยู่
โอ้ลองสัน อ่ะลองลอง
นี่นะ
ลองเลย พอพัฒนา พอเจริญพัฒนาใช่ป่ะ ช่วงล่างใหญ่ พอพัฒนาดีครับตัวตัวปั่นตู้มันเป็นสองท่อนนะครับ ท่อนไกลมานี่แล้วต่อขึ้นบนครับ โล่งอยู่นะครับพอพัฒนาช่วงล่างมันตรงนี้มันไม่รก เนี่ยตรงนี้มันโล่งมากเลย ถ้าไทยสิงห์ปานเจริญนี่จะเป็นทรงเดียวกันตรงนี้จะรกมากเลย ตรงนี้มันจะยาวเหมือนตรงนี้มัน เต็มไปหมดเลย
ตั้งอันตัวตั้ง พิมพ์บทสรับตัวกายเลย ตัวจบ
นั่น มาเข้าแล้วนะ นี่เราเข้า ไงมันไม่เนี่ยทองเอาจอ
คุณกู
<laughs> โอ้
มันควายจนไป
วินวินวิน
เดี๋ยวจะมาเสริมทัพอีกสองคันอีกสองคันเลย ฮะ
มาทันเด็ด
มาคัน
นะแต่ปีกัน
มัวเตะเลย
โอ้โหจะเราเห็นบอลตัว
นนวินถอยไหนบ้าน
มีมาจรดเออเรตรจรด
อันนี้เลย
นี่ พอพอ
ทีมรังเด้อ
ตื้อตื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ซื้อใช้ประมาณที่มันขั้น
ที่
สี่ขั้น
ไอ้นี่วิยังกับตัวไม่เจอ
เออผมไม่ก็เลย
ฮะ
จะรับไหมเนี่ยเจอเนี่ย ตัวนี้วะ
มาไอ้วะเองตัดหลังจากใจ
รับมาดิ้ง
ตังไปนี่ พิมพ์ลงนี่เต้แล้วหรอ แต่ว่าอันนี้
โอ้บอลเลยน่าจะดิ้งเนี่ยบอลลงประมาณชนะมันก็
นี่บอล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  บอลแดงเลย ตัวแดงหน่อย เออ
นี่ฮะโดยรวมของโพ
ยืนเตะมันเตะที่เรา โดน
เออเอาเดี๋ยวไปเที่ยวเลย
เตียติด
ร้อย
ตรอยเลย
บาทร้อย
เฮ้ยไปสาวไทยกรอยเด้อ
มิดแรงมิดมิดสตาร์เราสังเกต
นั่นน่ะ
มินมุยว่า
เกลียวนี่วิลโมมุกัน อันนี้วิลไทยกรอยเนาะ
เมื่อกี้ยอซอนลูกเกลียว
ลูกเกลียวเนาะยอดซอนเลยเนาะ
ยอซอนครึ่ง
ได้ไปกลับนู้นอ่ะคือไปตัวกลับตรงนะ
ยอซอนครึ่ง
นรุงลงประมาณเฮ้ยพุทธปักคันนี่เฮ้ย
ไม่ไปกลับอ่ะ
เอง
โยงมาแล้วต้องเลยแต่กรอบโยง
แต่เกี้ยมีโลกเตรว่ะ รถซิ่งมันสเตรสนก
ซื้อดิ เมนอูปอเจริญนู่นแต่เนื้ออันนี้ปอพัฒนา
พอพัฒนา
พัฒนาเฉย
โคพาน
ไอโฟนสองพันยี่สิบเอ็ด
พอเจริญพัฒนา
ๆนี่มีปอปอเจริญลองอันนี้ปอพัฒนา
ปอปลา
ปลาปอปลา
พายแต่พอพานปอปลา
ปอปลาปอปอ
ปอเจริญพัฒนาโอ้ครับต้องขออภัยได้ที่บอกพอ พอเจริญ
อูเล็กๆเด็กๆหัดทำ
ปอปลานะครับไม่ใช่พอพานเนี่ยบอกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ พูดไปเมื่อกี้นะฮะ เออแต่มันโล่งจริงฮะ
สองพันยี่สิบเอ็ดเด้อนี่คันนี้
สองพันยี่สิบเอ็ดอืม
รีบรู้
บิวบิวทุกปีไง แต่คอแข็งคอแข็งใช้ได้อยู่นะ ไม่ค่อยโยกคอแข็ง คอนี้ใช้ได้เลย คอแข็งแล้ว
โอ้เสือกีฬาใจงูเนาะ รูด
อ่ะตรวจ
มาเรียกว่าตรงรู้พูดเลย
รูปแบบนาติดติดโอ้ย
เมียซีเกอร์ปรับแต่เลยพอปอ
รถมาบัตรเดียว
ไปกิดิ้ง ปอพัฒนา ไม่ใช่พอพัฒนานะปอปลานะครับปอปลาบอกผิดไปตั้ง หลายรอบเลย โอเคครับ คลิปนี้ใส่สายพานเรียบร้อย